แล้วมึงเป็นหยังอีกแล้วเนี่ยคือซึมแท้อย่าบอกด้วยว่าผิดกันกับผัวอีกแล้วนะ
อืม
ได้ผัวเป็นหอดนายอำเภอกูกะว่าแมนมึงจะมีความสุข
ใบ
ไอ้โทษ
เป็นอย่างคือมาอยู่นี่ เป็นอย่างคือมาคุยให้มันรู้เรื่องก่อน
แล้วอ้ายจะเอาอิหยังกับใบอีกแหงคุยมันกับแหงแย่ไปหลายกว่าเก่านี่ใบเลี่ยงที่จะทะเลาะกับอ้ายแล้วเด้
กูบ่ไป มึงบ่มีสิทธิ์มาสั่งกู มึงก็เป็นแค่เมียโง่ๆที่บ่มีสมองอ่ะ มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงเกิดฮอดมันอ่ะ
เออกูยังคือหอดผัวเก่าอยู่มึงพอใจไปแสง
ไป
แสงทาใบมาหาปีเลยบอก
แม่นแล้ว ใบก็รู้ว่าแสงเป็นคนฮักเดียวใจเดียว ถ้าได้ฮักผู้ใดแล้ว ต่อให้ต้องท่าตลอดชีวิตก็ท่าได้
เอาใบไปใส่มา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 นั่งก่อนมาแล้วมึงเป็นหยังอีกแล้วเนี่ยคือซึมแท้อย่าบอกด้วยว่าผิดกันกับผัวอีกแล้วนะ
อืม
โอ้ยผิดกันเรื่องหยังอีกล่ะเป็นหยังคือผิดกันดูแท้
กะเรื่องไร้สาระมึงกูเฮ็ดหยังน่ะกะผิดไปเบิดในสายตาผัวกูน่ะกูก็แค่คนโง่คนหนึ่งนั่นล่ะ
ได้ผัวเป็นหอดนายอำเภอกูกะว่าแมนมึงจะมีความสุขบัดใดแท้เขาจะมาผิดกันทุกมือแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อเสียสุขภาพจิตซื่อๆแล้วรอบนี้ผิดกันเรื่องหยังล่ะ
เรื่อง
ใบ
ไอ้โทษ
เป็นอย่างคือมาอยู่นี่ เป็นอย่างคือมาคุยให้มันรู้เรื่องก่อน
แล้วอ้ายจะเอาอิหยังกับใบอีกแหงคุยมันกับแหงแย่ไปหลายกว่าเก่านี่ใบเลี่ยงที่จะทะเลาะกับอ้ายแล้วเด้แล้วอ้ายจะตามใบมายังอีก
นี่ใบขันอยากให้เรื่องมันจบอ่ะเป็นอย่างคือมาคุยกันเป็นอย่างใบก็ต้องไม่มีปัญหาแบบนี้ใบก็หู้ว่าไอ้ว่ามาคนนี้ปัญหา
ไอ้โทษใจเย็นๆก่อนมีหยังกะคอยเว้าคอยจากันแน่
หุบปากไปเลยนี่มันไม่เป็นเรื่องของโต
ไอ้โทษอ้ายเป็นหยังคือบอกกับหมู่ใบแบบนี้
นั่นหมูมึงมันบ่แม่นหมูกู
แต่นี่มันบาดหมู่ใบเด้บ่แม่นบาดอ้ายอ้ายกลับไปเลยไป
กูบ่ไป มึงบ่มีสิทธิ์มาสั่งกู มึงก็เป็นแค่เมียโง่ๆที่บ่มีสมองอ่ะ มึงอย่ามาปากดีเลยเด้อใบ ถ้ามึงบ่มีกูอ่ะป่านนี้มึงก็คงสิเป็นผู้ยิ่งกี่เหล่าติดอย่างงอมเงียบกับผัวเอามึงพูน
นี่เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว ไอ้สิมาลือฟืนอีหยังอีก
มึงอย่าบอกเด้อ ว่ามึงคือทอดมันอ่ะ
เออ กูยังคือหอดผัวเก่าอยู่ มึงพอใจไป
หืมอีใบ
ไป ไอ้โทษไอ้อย่ามาใส่ความรุนแรงอยู่นี่ไอ้ออกไปจากบ้านบีมเลยบริษัทอะบีมจะโทษแจ้งตำรวจ บักผู้ชายแหงซวยเอ้ย ใบ ขึ้นมาก่อนเป็นยังไงบ่ นั่งก่อนนะ อุ้ย หน้าซ้ำหมดเลยอะ เดี๋ยวไปถามบีมอยู่นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวไปหาแนวมาเฮ็ดแผลให้ สรุปแล้วอะเรื่องมันเป็นจั่งใดอะไป ถึงต้องลงไม้ลงมือแบบนี้เลยอะ
เรื่องงานน่ะ ไอ้ทศเลาอยากฝากกูเข้าไปเฮ็ดงานในอำเภอ แต่กูก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะกูบ่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอกสารเลย มึงก็รู้ว่ากูจบแค่ป หก แล้วจะเอาความรู้มาจากไสล่ะ อีกอย่างกูบ่อยากให้เลาใช้เส้นสาย แล้วก็ตำแหน่งเพื่อที่จะผลักดันกูเกินเหตุ กูย้านคนอื่นว่าให้ได้นะ แต่พอกูบ่เฮ็ดตามที่เลาบอก เลาก็เครียดก็ด่ากูสารพัดว่ากูโง่แหน่ ไร้ค่าแหน่ พอทะเลาะกันก็ตบตีกูแบบนี้ล่ะ
บ่น่าเชื่อเลยเนาะว่าไอ้ทศเลาจะเป็นคนอารมณ์รุนแรงแบบเนี้ยเป็นฮอดนายอำเภอ ชีวิตมึงนี่ก็เป็นตาเหลือโตนเนาะต่างจากตอนที่คบกับบักแสงบักคักเลยอะ
เฮ้ยเจ้าของ บ่ต้องเฮ็ด เจ้าของสิเฮ็ดเอง ใบน่ะเอาไปนั่งญี่ปุ่นเลย
บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดซอยกันนี่ล่ะ มันจั่งจะแล้วไวไว
บ่ มันเป็นงานผู้ชายเดะนี่ แต่ที่สำคัญน่ะเขาน่ะเป็นแฟนใบ ผู้ใดสิให้ผู้สาวเจ้าของมายกสอบหนักปานนี้เนาะ ไปไปนั่งพัก
อืม คันซั้นก็ได้
แสงสัญญาเด้อ ว่าแสงจะดูแลใบให้ดีที่สุด ถึงแสงสิจนน่ะแต่แสงสิขยัน จิฟ้าวไปทำงานเก็บเงิน มาขอใบให้เร็วที่สุด
บ่ต้องกดดันเจ้าของดอก ใบฮู้ว่าแสงน่ะฮักใบหลายส่ำใด ตั้งแต่คบกันมาน่ะ แสงก็บ่เคยทำลายจิตใจใบจักเทื่อเลย ชีวิตนี้น่ะ คงบ่มีผู้ใดดีกับใบส่ำแสงอีกแล้วล่ะ
ใบ สัญญากับแสงได้บ่ ว่าเราสองคนสิฮักกันตลอดไป
โอ้ย มันก็สมาเจ็บมาปวดแท้ขาเนี่ยปานใดมันสิเศร้าจักเถื่อเนาะ
แม่ แม่ อันนี้จ้ายากษัยเส้นตรามังกรดำใบซื้อมาให้แล้ว
ได้มาแล้วบ่ลูก มันจักบาทแล้วนี่
สามร้อยเก้าสิบบาทจ้ะแม่
ปาด คือแพงคักแท้
บ่แพงดอกจ้าแม่ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วนะ แม่รู้บ่ว่ายาตัวนี้น่ะดีบักคักเลยเด้ไผกินเพิ่นก็ว่าดีจ้า แต่ก่อนตาอยู่ข้างบ้านเฮาน่ะเลาก็ปวดหลังปวดเอวบักคักเลย แต่พอเราซื้อยาตัวนี้มากินแล้วน่ะ อาการก็หายขาดเลยจ้าแม่ ทุกมื้อนี้น่ะเลาลุกนั่งได้สะดวกสบายเลยจ้า
แม่ก็ได้ยินเพิ่นว่ายาตัวเนี่ยมันดีบักคักเลย ข้าสั่นแม่สิกินลองเบิ่งเด้อ มันสิดีคือเขาว่าอีหลีบ่ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
เออ ว่าแต่ใบน่ะ ยังคบกับบักแสงอยู่บ่ซุมื้อเนี่ย
ครบอยู่จ้าแม่
แม่ว่าเลิกกับมันซะเป็นหยังลูก
เอา แม่เป็นหยังคือเว้าแบบนี้
บักแสงมันจนลูกคบไปก็บ่มีอนาคต สู้สิไปหาหยังมาสู้กันกินมันสิลำบากซื่อๆ อีหล่าก็จบแค่ป หก สิไปหางานอีหยังเฮ็ด แม่ว่าคบกับนายอำเภอดีบ่ลูก เบิ่งส่งเพิ่นสิฮักอีหล่าอยู่เดิ เพิ่นบอกให้แม่เนี่ยเว้าซอย
บ่ดีกว่าจ้าแม่ ใบฮักแสง แล้วแสงก็ฮักใบอีหลี ใบคงบ่กล้าที่จะไปคบกับคนที่ใบบ่รู้จักดอก
โอ้ย คบกันไปมันก็หูจักกันเองน่ะลูก นายอำเภอน่ะเทิงรอเทิงรวย อนาคตก็มี แถมยังสิเป็นใหญ่เป็นโตไปหน้าอีกแต่พืชแต่พื้ออยู่พุ่นน่ะลูก แล้วมึงสิมาจมปักอยู่หยังกับบักแสง
แม่ แต่ใบฮักแสงเด้แม่
ความหักน่ะมันกินบ่ได้ เลิกกับมันไปเลย ถ้ามึงบ่เห็นแก่มึงน่ะนะมึงก็เห็นแก่แม่แน่แม่อยากมีเงิน แม่อยากสบายตอนเฒ่ามึงเข้าใจบ่
แม่ แล้วแม่จะให้ใบบอกแสงว่าจั่งใดล่ะ
บ่ต้องบอกมันดอก ป่ามันไปเลย
เสียงเขาโห่ฮ้องแซว เอิ้นแอวมาเด้อขวัญมา ผู้สาวอ้ายสิเข้าวิวาห์ พากัน ป้อนไข่ ได้เกียรติมาร่วมแสดง ยินดีนำน้องกับเขา ในนามของผู้บ่าวเก่า มันก็เจ็บ บ่ คอย ให้เจ้าเป็นคู่แก้ว ให้เจ้าได้สมหวัง ให้เขาพาเจ้าหังเจ้า มี อวยพรใส่พานบาย
ใบ นี่มึงเป็นหยังอ่ะ อย่าบอกเด้อว่ามึงคิดฮอดบักแสงอ่ะ ใบ นี่มันก็ผ่านมาห้าปีแล้วเด้ มึงอ่ะควรจะลืมมันได้แล้ว
ตั้งแต่กูเลิกกับแสง กูก็บ่มีความสุขเลยบีม ชาตินี้น่ะ คงสิบ่มีไผดี แล้วก็ฮักกูส่ำแสงแล้วล่ะ หรือว่ามันสิเป็นเวรกรรม ที่กูเคยทิ้งแสงมาโดยที่บ่ได้ลากันเลยจักคำ
แล้ว มึงสองคนก็บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่
กูบ่กล้าไปสู้หน้าแสงดอก ป่านนี้น่ะ แสงก็คงสิมีเมียใหม่ไปตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
อืม คันซั้นกูว่ามึงก็เซาคิดเรื่องนี้เถาะ เพราะมึงอะก็มีผัวแล้ว กูว่ามึงไปหาทางเคลียร์กันกับผัวใหม่มึงจะดีกว่านะ
กูบ่มีความสุขเลยบีม กูว่า กูอยากเลิกกับไอ้ทศว่ะ
ใบ มึงเว้าหยังออกมานี่
กูเว้าอีหลีเด้บีม ถ้ามีผัวใหม่แล้วมันบ่ดีแบบนี้นะ กูยอมอยู่คนเดียวเป็นแม่ฮ้างให้คนซายังจะดีกว่า แสง
ไป
แสง แสงสบายดีบ่
สำบายดี แล้วใบล่ะ เป็นจั่งใดแหน่ ใบ เป็นหยังบ่นี่
อ๋อ บ่มีหยังดอก ใบดีใจเด้อ ที่แสงบ่เกลียดขี้หน้าใบ แล้วใบก็ขอโทษแสงนำ สำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมานะ
เรื่องเก่าๆน่ะ บ่ต้องเว้าถึงมันแล้วล่ะ ผ่านมาห้าปีแล้ว แสงลืมมันไปหมดแล้วล่ะ
ป่านนี้แสงคงสิมีลูกมีเมียแล้วล่ะเนาะ คัซั้น ใบขอโตก่อนเด้อ
เสียงเขาโห่ฮ้องแซว เอิ้นแอวมาเด้อขวัญมา ผู้สาวอ้ายสิเข้าวิวาห์ พากัน ป้อนไข่ ได้เกียรติมาร่วมแสดง ยินดีนำน้องกับเขา ในนามของผู้บ่าวเก่า มันก็เจ็บ บ่ คอย ให้เจ้าเป็นคู่แก้ว ให้เจ้าได้สมหวังให้พบ
มึงไปใส่มา
เออ บ่ได้ไปไสเดะล่ะ ใบก็เพิ่งมาจากบ้านบีมไง
อีต่อแหล มึงนี่มันล้านหลายกว่าที่กูคิดเนาะ
ไอ้โทษไอ้เป็นหยังคือบอกแบบนี้
กูบอกมึงแล้วแมันบอ ว่าอย่าติดต่อกับมันน่ะ มึงเป็นอย่างไรบ่ กับผัวเก่ามึงนี่
โอ๊ย ไอ้เข้าใจผิดแล้วล่ะ ใบก็แค่บังเอิญยางมาพอกันซื่อๆมันบ่ได้มีหยังเลย
มึงหูบ่ ว่าชาวบ้านแอบไปเห็นพวกมึงคุยกันกับบักผู้บ่าวเก่ามึงนี่ ว่าเขานินทากูว่าจังได กูเป็นถึงนายอำเภอเลยนะเว้ย มึงคิดว่ากูสิบ่อายเขาแน่ติ
ซอยบ่ได้พ่อใบบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดก็แค่ทักทายกันซื่อๆ
มึงนี่มันต่อแหลคือแม่มึงอีหลีเนาะ มึงคิดว่ากูสิเชื่อมึงติ ว่ามึงสองคนบ่ได้คิดอิหยังกันนะ
อ้ายกล้าดีจังได๋มาว่าแม่ใบ นี่มันสิไปกันใหญ่แล้วเด้อ
กูเว่าผิดมองใด กับมึงกับแม่มึงอะมันหนาเงินไง กูฮู้ ว่ามึงอะบ่เคยลืมผู้บ่าวเก่ามึงเลย แล้วที่มึงมาแต่งงานกับกูอะ ก็เพราะว่ามึงกับแม่มึงมันหนาเงินไง
เออถ้าซันก็เลิกกันไปเลยใบก็จะบ่ทนแล้วคือกันผู้ชายหยังบ่เคยให้เกียรติผู้ใดเลยอ้ายมันก็หน้าโตเมียกันแล้ววะ
อีใบ
บักโทษ เฮ้ย
เฮ้ย หยุด ใบ เป็นยังไงบ่
บักแสง กูว่าแล้ว ว่าพวกมึงสองคนน่ะรู้เห็นเป็นใจกัน อีใบ มึงกล้าดีจังไดถึงพามันมาหยามใจกูฮ้อนเฮือเลยติ
กูกับใบบ่ได้ติดต่อกัน กูเห็นมึงทำลายร่างกายใบ กูเลยเข้ามาซอย
มึงคิดว่ากูสิเชื่อมึงติ คนมันเคยหักกันนะ มันบ่มีทางลืมกันง่ายๆดอก
เออ กูบ่เคยลืมแสงเลย ตั้งแต่ห้าปีที่เลิกกันไปนะบ่มีมื้อใดที่กูบ่ฮัก และก็บ่คิดฮอดแสง เพราะกูน่ะคิดฮอดแสงอยู่ทุกมื้อมึงได้ยินบ่
ในที่สุด มึงก็สารภาพออกมาแล้วเนาะอีเมียทรยศ มือนี่ล่ะ กูสิกระทืบมึงให้ตายคาตีนกูอะ
เฮ้ย บักแสง ถ้ามึงแตะต้องใบแม้ที่นิดเดียวนะ กูว่ามึงตายแท้ กูมันก็แค่กุยข้างถนน ถ้ากูกระทืบมึงตายนะ ยังมากกูก็แค่ติดคุก มึงแหลกกับกูบ่ล่ะ มาเลย
เออ กูฝากไว้ก่อนนะมึงอะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปนะมึงจำใจหวงไว้พร้อมเด้อ ว่าถึงกูจะจนแต่กูก็มีศักดิ์ศรี ถ้ามึงมาเห็นค่ากูกับแม่กูแล้วนะกูก็จะบ่ทนให้มึงเหยียบย่ำจิตใจกูอีกต่อไปแล้วต่อจากนี้ไปนะกูกับมึงบ่มีหยังเกี่ยวข้องกันอีก กูผิดเองที่มาเลือกคนผิดที่เลือกคบกับคนชั่วแบบมึงอะ
อีใบ
มาติล่ะกูจะถอนแขวให้ มึงอยากได้เหลี่ยมใดออกก่อนบอกกูมาเลย ใบ เจ็บมองใดบ่นี่
ขอบใจแซงหลายๆเด้อที่มาซอยใบไว้นะ
ว่าเป็นหยังดอก ว่าแต่ต่อไปนี่ ถ้ามันมาวุ่นวายกับใบอีก บักแสงก็นี่ล่ะสิกระทืบมันให้ตายคาตีนเลย แต่ว่าที่ ใบบอกว่าสิเลิกกับมันอะ ใบบอกอีหลีติ
อืม ใบมาฮอดมื้อที่ใบทนบ่ไหวแล้วอีหลี เพราะที่ผ่านมาน่ะ ใบพยายามประคับประคองความรักเอาไว้ เพื่อแม่ เพื่อทุกคน แต่มื้อนี้ใบทนบ่ไหวแล้วอีหลี
แล้วที่ใบบอกว่า ใบบ่ทันได้ลืมแสงล่ะ ใบเว้าอีหลีติ
อืม แต่มันก็คงจะบ่มีประโยชน์แล้วล่ะ เพราะแสงก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วบ่แม่นบ่
บ่ทันมี บ่ทันได้มีเลย
ฮะ
ใบรู้บ่ ว่าตั้งแต่มื้อที่ใบบอกเลิกแสงไป แสงก็บ่คิดว่าสิมีผู้ใดอีกเลย เพราะว่าผู้หญิงคนเดียวที่แสงท่ามาตลอดจนเฒ่าปานนี้ ก็คือใบผู้เดียวเท่านั้นล่ะ
นี่ แสงท่าใบมาห้าปีเลยบ่
แม่นแล้ว ใบก็รู้ ว่าแสงเป็นคนฮักเดียวใจเดียว ถ้าได้ฮักผู้ใดแล้ว ต่อให้ต้องท่า ตลอดชีวิต ก็ท่าได้
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิต เอา ไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝัง ใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิดถึง อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกันมีเพื่อนมีญาติพี่น้องพวกพ้องสายเลือดเดียวกันลูกอีสานอย่างพวกเขานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด